ดาวอภิสราปิดตำนาน สิบเก้า ปีหลังถูกเลิกจ้างจากช่องดังเปิดใจครั้งแรกน้ำตาคลอเบ้าพร้อมเผยโอกาสใหม่ที่รออยู่ อดีตผู้ประกาศข่าวและพิธีกรชื่อดังดาวอภิสราสร้างความตกตะลึงให้กับวงการเมื่อประกาศยุติบทบาทการทำงานกับสถานีโทรทัศน์ช่องดังหลังร่วมงานยาวนานถึง สิบเก้า ปีการจากลาครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการปิดฉากของอาชีพที่เธอทุ่มเทให้มาอย่างยาวนานนอแต่ยังเป็นการเปิดประตูสู่บทใหม่ในชีวิตโดยดาวได้เปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดเป็นครั้งแรกในรายการคุยแซ่บShowทางช่องวัน สามสิบเอ็ด พร้อมทั้งน้ำตาและรอยยิ้มที่สื่อถึงความรู้สึกผสมปนเปกันเธอเผยถึงความรู้สึกหลังจากได้รับการติดต่อจากผู้บริหารความคิดเห็นของชาวเน็ตที่หลากหลายและโอกาสไอ มมะที่กำลังรออยู่เบื้องหน้า หนึ่ง การถูกเลิกจ้างและความรู้สึกของดาว อภิสรา ดาวอภิสราเผยว่าเธอทำงานกับช่องดังแห่งนี้มาถึง สิบเก้า ปีเริ่มต้นจากการเป็นผู้ประกาศข่าวกีฬาก่อนจะก้าวมาเป็นพิธีกรรายการวาไรตี้เธอรับรู้ดีว่าวงการสื่อและโทรทัศน์เป็นเหมือนวงจร การเปลี่ยนแปลงและการสับเปลี่ยนบุคลากรเป็นเรื่องปกติแต่การถูกเลิกจ้างครั้งนี้ก็ทำให้เธอรู้สึกใจหายไม่น้อย การแจ้งข่าวการเลิกจ้างนั้นไม่ได้เกิดขึ้นผ่านอีเมลอย่างที่หลายคนเข้าใจแต่เป็นการพูดคุยกันโดยตรงกับผู้บริหารดาวบอกว่าถึงแม้จะเตรียมใจมาบ้างแล้วแต่เมื่อถึงเวลาก็ยังรู้สึกจุกอยู่บ้างเล็กน้อยว่าทำไมต้องเป็นเธอแต่เธอก็เข้าใจสถานการณ์และการปรับโครงสร้างขององค์กรดาวกล่าวขอบคุณช่องที่ให้โอกาสและเป็นบ้านหลังที่สองของเธอมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ดาวยอมรับว่าเธอเคยผ่านการปรับโครงสร้างขององค์กรมาหลายครั้งแล้วตั้งแต่ยุคทีวีดิจิตอลและเธอก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปการถูกเลิกจ้างครั้งนี้จึงไม่ใช่จุดจบแต่เป็นเพียงการเริ่มต้นใหม่ สอง กระแสตอบรับจากชาวเน็ตและโอกาสใหม่ๆ การเปิดเผยเรื่องราวผ่านรายการคุยแซบShowและการแชร์ประสบการณ์บนโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะ TikTok ทำให้ดาวได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามคลิปวิดีโอของเธอมีผู้ชมกว่า สองจุดหนึ่ง ล้านครั้งดาวรู้สึกซาบซึ้งกับกำลังใจและการสนับสนุนจากแฟนๆที่หลายคนติดตามเธอมาตั้งแต่สมัยประกวดมหาวิทยาลัย มุมมองของชาวเน็ตส่วนใหญ่แสดงความเห็นใจและให้กำลังใจดาวมีหลายคนแสดงความประหลาดใจที่เธอเป็นคนแรกที่กล้าออกมาพูดถึงเรื่องนี้บางคนถึงกับบอกว่าจะติดตามเธอไปทุกช่องทุกแพลตฟอร์มความรักและการสนับสนุนจากแฟนๆทำให้ดาวรู้สึกอบอุ่นใจและเป็นพลังขับเคลื่อนให้เธอก้าวไปข้างหน้า ปัจจุบันดาวมีบริษัทและช่องโทรทัศน์หลายแห่งติดต่อเข้ามาเพื่อร่วมงานซึ่งเธอเองยังอยู่ในช่วงพิจารณาและค้นหาสิ่งที่ตนเองชอบและเหมาะสมนอกจากนี้เธอยังสนใจที่จะใช้ทักษะการเขียนบทละครและซีรีส์ซึ่งเธอเคยได้รับรางวัลจากการอบรมหลักสูตรเขียนบทของกระทรวงอุตสาหกรรมมาแล้ว สาม ประสบการณ์ก่อนเข้าวงการและชีวิตส่วนตัว ก่อนที่จะเป็นผู้ประกาศข่าวดาวเคยเป็นนางงามมิสยูลีกซึ่งเป็นเวทีประกวดความงามในมหาวิทยาลัยและนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่นำพาเธอเข้าสู่วงการบันเทิงดาวเล่าถึงประสบการณ์การประกวดอย่างน่าสนใจและเผยว่าการตัดผมสั้นในช่วงที่เริ่มทำงานเป็นผู้ประกาศข่าวกีฬาทำให้เธอค้นพบตัวเองและสไตล์ที่เหมาะสม ดาวมีลูกชายหนึ่งคนซึ่งเป็นกำลังใจสำคัญให้กับเธอเสมอลูกชายเข้าใจและให้การสนับสนุนแม้ว่าการถูกเลิกจ้างจะส่งผลกระทบต่อรายได้บ้างแต่ดาวก็เตรียมตัวมาอย่างดีและมั่นใจว่าจะสามารถดูแลตัวเองและครอบครัวได้นอกจากนี้เธอยังเพิ่งผ่าตัดเนื้องอกมดลูกมาเมื่อเดือนที่แล้วแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ร้ายแรง สรุป การถูกเลิกจ้างของดาวอภิสราสะท้อนให้เห็นถึงความไม่แน่นอนในวงการสื่อแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสให้เธอได้สำรวจตัวเองค้นหาสิ่งที่ชอบและก้าวไปสู่บทใหม่ในชีวิตกระแสตอบรับที่ดีจากชาวเน็ตและโอกาสใหม่ๆที่รออยู่แสดงให้เห็นว่าความสามารถและความมุ่งมั่นเป็นสิ่งที่จะนำพาให้เธอประสบความสำเร็จได้ต่อไป